โอ้ ตาบอดเลยไงคะไม่เห็นเหรอป้ายเนี่ยเขาบอกว่าห้ามเข้าห้ามเข้าค่ะเห็นไหมคะฮะ
ทำไมลุงเข้าไม่ได้ล่ะ
ถามโง่ๆเนาะฉันกลัวว่าลุงเนี่ยจะหัวใจวายตายคาร้านฉันซะก่อนถ้าเห็นราคาอาหารร้านของฉัน และลูกค้าคนอื่นเนี่ยเขาจะมองว่าร้านฉันเนี่ย low class ที่ ปล่อยให้ตาแก่หัวงอกแต่งตัวสกปรกเนี่ยเข้ามาในร้านฉันมันเป็นเสนียดค่ะ
นี่เองดูถูกลุงคิดว่าลุงไม่มีปัญญาจ่ายเหรอลุงจะ complain เองนะ
ก็เอาสิเอาเลย ฉันเป็นผู้จัดการร้านที่นี่เชิญร้องเรียนตามสบายเลยนะคะ
ผู้จัดการคะ พอดีว่าโต๊ะแปดมีปัญหาต้องการพบผู้จัดการด่วนค่ะ
โอเคเดี๋ยวฉันไป
แล้วลุงล่ะ
อ่ะ แล้วไปยืนบื้ออยู่ทำไมล่ะ ก็ออกไปสิทางออกอยู่โน่น ซิน บอกทางออกลุงเขาด้วย ไล่มันออกไปไกลๆเลย เข้าใจปะ
เอ่อ ขอโทษนะคะ หนูไม่ทราบเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะ
ก็ผู้จัดการของหนูอะสิเขาไม่ให้ลุงเข้าร้าน เพราะเขาคิดว่าลุงไม่มีปัญญาจะจ่าย แล้วก็ลุงเนื้อตัวสกปรก ลุงไปร้านอื่นก็ได้
เออเดี๋ยวค่ะคุณลุง เข้ามาเถอะค่ะ
จริงเหรอ
ค่ะ เดี๋ยวหนูจะดูแลคุณลุงเอง
ถ้างั้นก็ขอบใจแม่หนูมากๆเลยนะ
เชิญค่ะ
ซิน
คะ
ฉันบอกว่าให้ไล่ตาแก่คนนี้ออกไปจากร้านไม่ใช่เหรอแล้วทำไมปล่อยให้มันนั่งหน้าสลอนอยู่ตรงนี้ล่ะคะ
เอ่อ คือลุงเขาขอมานั่งรอในร้านแป๊บหนึ่งอะค่ะ ก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรนี่ค่ะ
เฮ้ยไม่ได้เรื่องฉันจัดการเองไป นี่ตาแก่ มานั่งตรงนี้ทำไมไม่ทราบคะ
นั่งฟังเพลงรอลูกน่ะ
ที่นี่ไม่ใช่สถานที่สงเคราะห์คนชรานะคะถ้าอยากนั่งรอเนี่ยก็ต้องสั่งอาหารค่ะ
อย่างนั้นขอขอน้ำเปล่าขวดหนึ่ง
น้ำเปล่ามันไม่ใช่อาหารเว้ย
เอาข้าวไข่เจียวจานก็ได้
โถ่ไอ้แกเลือกอาหารที่ถูกที่สุดซะด้วยน่าสมเพชว่ะ แต่ขอโทษนะคะที่ร้านเราเนี่ยไข่หมดค่ะ ฉันขอแนะนำเป็นสเต็กราคาก็ ห้าร้อยเก้าสิบบาท
โหราคาน่าใจหายจริงๆด้วยนะ
ตามนี้นะคะ
เดี๋ยวสิพ่อหนุ่ม
ไม่มีปัญญาจ่ายละสิถ้าไม่มีปัญญาจ่ายแล้วก็ออกไปค่ะ
เปล่า ลุงขอเปลี่ยนจากน้ำเปล่าเป็นน้ำส้มแทนแล้วกันนะ
ได้ น้ำส้ม กวนประสาทมากนักใช่ไหมไอ้แก่ ได้
ผู้จัดการทำอะไรคะ
แกรู้ปะ หน้าที่ของผู้จัดการคืออะไร กำจัดตัวปัญหาไงล่ะ
แต่ลุงเขายังไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะคะ
ใช่ตอนนี้ยัง แต่ฉันรู้แผนของไอ้แก่หัวหมอนั่นดีพอมันกินเสร็จใช่ไหม มันก็จะชักดาบเราไงฉันฉลาดปะ
งั้นฉันขอไม่เสิร์ฟนะคะ
ฉันเป็นผู้จัดการ แกเป็นแค่ลูกน้องแกไม่มีสิทธิ์เลือก เอาไปเสิร์ฟให้มัน ไปสิ ยิ่งไปเจ๊กป่วยอยู่ได้ไป เจอกู
อย่าดื่มน้ำส้มนะคะ
ผู้จัดการคงจะแกล้งลุงอีกแล้วสิ
ทำเป็นไม่รู้นะคะ เขากำลังเดินมา
ทำไมไม่กินล่ะคะ
ลุงว่าน้ำส้มแก้วนี้ดูมันกลิ่นแปลกๆลุงขอเปลี่ยนแก้วใหม่ได้ไหมครับผู้จัดการ
อย่ามาเรื่องมากได้ปะแก้วไหนมันก็เหมือนกันนั่นแหละฉันไม่เปลี่ยน แกอย่ามาหัวหมอได้ไหมแกถ้าแกไม่กินเนี่ยก็จ่ายตังค์มาแล้วก็ออกไปเลยค่ะ
งั้นก็โอเค ของลุงเท่าไหร่ล่ะ
ค่าน้ำส้มหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่าสเต็กห้าร้อยเก้าสิบบาทเป็นเจ็ดร้อยสิบบาท และอย่าลืมให้ทิปพนักงานด้วยนะคะเพราะว่าลูกค้าที่มาที่เนี่ยเขาให้กันหมดค่ะ
น้ำส้มร้อยยี่สิบบาทนี่ล้อลุงเล่นใช่ไหม
ฉันไม่ได้ล้อเล่นค่ะ ฉันเสียเวลากับลุงมามากพอแล้วนะ ถ้าลุงไม่จ่ายเนี่ย ฉันจะแจ้งตำรวจ
งั้นลุงสแกนจ่ายให้แล้วกันนะ
นี่ค่ะลุง
อุ๊ย ขอโทษนะคะ สงสัยเนี่ย ลุงคงไม่มีจ่ายแล้ว เอ๊ะทำไงดีเนาะ แจ้งตำรวจดีกว่า
เออผู้จัดการคะ ดิฉันจ่ายให้แล้วค่ะ
นี่ทำอะไรของเธอฮะ ฉันไม่รีบ ไม่มีใครจ่ายแทนใครทั้งนั้น แสไม่เข้าเรื่อง ฉันไล่แกออก
ไล่เขาออกไม่ได้นะครับ
ทำไมฉันจะไล่เขาออกไม่ได้คะ ฉันเป็นผู้จัดการที่นี่ค่ะ บอสสวัสดีค่ะ บอสคะขอโทษด้วยนะคะที่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นในร้าน แต่ไอ้แก่เนี่ยกำลังจะไปแล้วค่ะ
กำลังจะไป พ่อจะไปไหนคะ ก็เรานัดกันไม่ใช่เหรอ
พ่อไม่ได้จะไปไหนพ่อหนุ่มคนนี้ละสิ
พ่อหนุ่ม
แล้วนี่พ่อใส่ชุดอะไรอะคะ เสื้อผ้าดีๆที่หนูซื้อให้พ่อทำไมพ่อไม่ใส่
ก็เสื้อตัวนี้มันเป็นเสื้อตัวโปรดของพ่อแม่เขาซื้อให้พ่อในวันเกิด
เฮ้ย จริงๆเลยพ่อเนี่ย เออนี่ ฉันขอโทษด้วยนะ ที่ไม่ได้เข้ามาดูร้านเลยอะฉันกำลังยุ่งๆเรื่องที่ฉันจะย้ายไปอยู่ต่างประเทศอะ พอดีเลย นี่พ่อฉัน ฉันจะให้พ่อฉันมาบริหารร้านแทน
ไม่จำเป็นแล้วล่ะ พ่อเองก็แก่แล้ว พ่อเจอผู้บริหารคนใหม่ให้ลูกแล้วล่ะ
ป๊อปแน่ๆเลยใช่ไหมคะ ป๊อปเนี่ยเขาทำงานดีมาแต่ไหนแต่ไรแล้วค่ะ ยินดีด้วยนะป๊อป
ไม่ใช่ป๊อป ผู้จัดการห่วยแตกที่ชอบดูถูกคน และแถม ยังพยายามไล่พ่อออกจากร้าน ต้องแม่หนูคนนี้สิ
คือบอสคะหนูแค่ดูแลภาพลักษณ์ของร้านให้มาดู high class ก็แค่นั้นเองค่ะ
ฉันไม่เคยสอนให้พนักงานทำแบบนั้นกับลูกค้า สิ่งที่สำคัญที่สุดของร้าน คือการต้อนรับลูกค้าทุกคนแบบเท่าเทียม ฉันว่า เธอคงไม่เหมาะกับตำแหน่งผู้จัดการแล้วแหละ ฉันจะให้ซิน มาบริหารแทนฉัน แล้วก็หาคนอื่นมาเป็นผู้จัดการแทน ส่วนเธอ ก็กลับไปเป็นพนักงานธรรมดา
ไม่นะคะบอสบอสคะหนูขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งนะคะบอสคะหนูขอร้องแล้วค่ะ
นี่แหละโอกาสของเธอ ฉันไม่ไล่เธอออกก็บุญละ ไป ไปล้างจานหลังร้านนู่น
ไม่นะคะบอส
ยินดีด้วยนะซิน